สมมติว่านักปฏิบัติเป็นคนที่มีเวลามากในการทำงานวันทั้งวันไม่มีเวลาจะพักผ่อนก็ใช้เวลานอนไม่ต้องนั่งด้วยการปฏิบัติด้วยการฝึกิตอง์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้สำหรับการนั่งคนหาทางทีออานการที่นั่งแบบสบายสบาย ไม่จําจะต้องบังคับให้นั่งขัดสมาธิหรือนั่งขัดร่างพับเพียรยันนั่งในท่าไหนก็ได้ถ้าร่างกายมันสบายท่าไหนก็นั่งท่านั้นอันนี้หมายถึงว่าในระยะการฝึกระยะแรกระยะการฝึกระยะแรกไม่ควรจะทรมานรืเจะฝืนกายเกินไปพยายามรักษากําลังใจเป็นสาคัญ ต้องมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตเราไม่ได้ฝึกกายกายจะสบายท่านไหนปล่อยไปท่านนั้นการฟังแบบนี้บางทีท่านผู้ฟังจะคิดว่านมันนั่งสอนให้คนที่เกียดไม่มีระเบียบแต่ธรรมาก็เห็นว่าเป็นผลดีสำหรับนักปฏิบัติ ม้แต่ผู้พูดเองถ้ามัอัตมาเองก็เช่นเดียวกันระยะใหม่ๆระยะก,ก,กลางกลางบางครั้งที่ร่างกายมีความไม่สมบูรณ์ไม่สามารถจะนั่งได้นานด้วยอำนาจของการนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งพับเทียวก็ใช้อริยาบถท,ที่มีความสมบายคือนั่งแบบเป็นสก นั่งท่าไหนก็ตามถ้าร่างกายสบายก็ทาท่าน,นั้นนักษากําลังใจเป็นสำคัญนี่มาว่ากันถึงชาวบ้านที่มีงานมากเรื่องวันทํางานเต็มวันเวลาพักผ่อนไม่ยากบางทีกลางคืนก็แถมมีงานอีก <c oughs> ถ้ามีงานมากประเภทนี้ก็ควรจะตั้งเวลาไว้สองชุดให้เป็นเวลาแน่นอน วเวลานอนก่อนจะหลับไม่ต้องหน่าก็ได้นอนให้สบายเป็นนอนท่าไหนก็เป็นไปตามอัธยาศัยนอนให้สบายแล้วก็ำบงังคับจิตว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกในรนดับแรกยังไม่ต้องรู้ยาวรู้สั้นต้องเพงียงเพียงแค่รู้ลมเข้าลมออกไปก่อนสิบครั้งเมื่อได้สิบครั้งก็เลิก ปลป่อ,อยอารมณ์ไปอิตจะคิดยังไงหรือว่าจะหลับไปก็เป็นไปตามอัจารัายใสไม่หีบังคับแล้วก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นว่าถ้าตื่นจากนอนเมื่อไรก็จะพยายามกําหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอีกสิบครั้งก่อนจะลุกไปสู่ที่ทํางานถ้าพยายามทําอย่างนี้ได้ไม่นานเท่าที่เคยทดลองมาแล้ว ใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนจิ่จะมีรมเรียกสามารถจะทรงสมาธิในแน่สนิทไม่น้อยกว่าครึ่ชมมงชั่วโมงบางรายก็เคินกว่านั้นนี่ที่ฝึกเปิดมาจริงๆตามนี้มีผลจริง